พร้อมหรือยังครับ โอเคครับ ให้นั่งพักนิดนึง <laughs> ไปเดี๋ยวไปดูรถข้างหลังนะครับจะเดินไกลนิดนึงนะ ครับเชิญครับเชิญครับอันนี้มาจากไหนกันครับเนี่ย
บ้านใหม่ชัยพจน์
บ้านใหม่ชัยพจน์อ๋อพอสมควร
ใช่จะพูด
ก็กำลังนั่งทำเอกสารอยู่นะแต่ว่า FC จากบ้านใหม่ชัยพจน์มาเขาบอกเขาติดตามติดตามเราตลอดเลย แต่ก็ลูกค้าไม่ได้แจ้งว่าจะเข้ามาวันนี้แต่ก็ไม่เป็นไรวันนี้เราอยู่ ไปเดินไกลนิดนึงนะครับเดินไกลนิดนึงนะ ยังพากันสาวๆอยู่ก็สบายๆเดินแค่นี้ เป็นตัวเตี้ยหรือเป็นตัวสูงนะครับพี่เป็นตัวสูง
ตัวสูงค่ะ เดี๋ยวดูตัวสูง
สีเทา
สีเทา
นี่เด้ไอ้ ไอ้เจ้าใจรถ
ตัวไหน
นี่ไงที่ขี่มา
รถนี่รถรถรถหลานเขาไปเอาตอนนั้นยุคปีล้ำบ่มีรุ่นนี้
อ๋อ
เที่ยวที่สีดานี่
เห็น
อ๋อ
เห็นเห็นเห็นในเพจบอกว่าเทาโอเทคอะไรประมาณนี้
เทาโอเพคครับหรือว่าเขาจะเรียกกันเทาแลมโบอะไรเงี้ย
เออประมาณนั้นนะ
ครับนั่นแหละวัยรุ่นวัยรุ่นเราวัยรุ่นต้องเทาแลมโบ <laughs> อ่ะ แต่ไม่แน่ใจว่ามีสีให้ดูไหมแต่ว่าถ้าไม่มีสีให้ดูเราก็ดูรุ่นรถไปก่อนเนาะ เดี๋ยวไปดูก่อน อยู่ไหนอยู่ไหน เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามีรถสีมีให้ดูแต่ว่ารุ่นอะไม่แน่ใจว่ามีให้ดูไหม อืมขอให้มีแคปสักคัน ตั้งแต่มีข่าวเรื่องแคปนี่ เย้ตั้งแต่มีข่าวว่านั่งแคปผิดกฎหมายนี่หายหัวหมดเลย มีแต่สี่ประตู มีแต่สี่ประตูนี่ดูตัวนี้ก็ได้เนี่ยมันจะเหมือนกัน เนี่ยดูตัวสี่ประตูก็ได้มันจะเหมือนกัน สีสีจะเป็นแบบนี้เลย จากสีเทาเดี๋ยวหากุญแจก่อน สองเก้าสี่สี่ ครับมันจะเป็นตัวนี้ครับเนี่ย แคปมันก็จะเหมือนนี้ไม่แน่ใจว่าที่เล็งๆไว้นี่เป็นตัว แอล ดี เอ หรือตัว Z ครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวให้เบิ้ง
ไหนไหน
เคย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 ออกไปนะ
แหม เดี๋ยวเราจะยังไม่ถ่ายโทรศัพท์ลูกค้าเผื่อลูกค้ามีความลับนี่
ได้ได้ นะมามีความลับ เขาแล้วมามีความลับ
สีเทาแลมโบที่ลูกค้าอยากได้แต่ไม่มีแคปให้ดูไม่เป็นไรเดี๋ยวเราให้ดูสีประตูก่อนไม่แน่ใจว่าลูกค้าจะดูเป็นตัวไหน แต่ถ้าดูตัว แอล ดี เอ เราค่อยหาเทียบให้ดู เฮ้ยหรือว่าลูกค้าจะอยากได้ V-Cross ป่ะเราจะได้ขาย V-Cross ในสมาชิกสมาชิกไปฝั่งนู้น เจอยังครับผม
ยังเลย รู้ส่งไปไหน
จำราคาได้ไหม
จำได้
ราคาเท่าไหร่ครับ
ประมาณแปดแสนสองหรือประมาณนี้นะ
แปดแสนสอง
ประมาณอ่ะ
ไม่ ไม่ใช่มันจะเป็นเกียร์ออโต้ในแปดแสนสอง
ไม่ไม่รู้แต่
สีเทา
สีเทามันจะเข้มกว่านี้
สีเทาเทาตัวนี้แปดสองถ้าเป็นอ๋อเดี๋ยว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 
เป็นตัวไหน
เจ็ดเก้าสาม แปดแสนสามพันบาทรอลูกค้าก่อน ลูกค้าแปดแสนสองพันมันเป็นรุ่นไหน <laughs> ราคาเปลี่ยนใหม่โอ้เปลี่ยนบ่อยเกินเปลี่ยนจนจำไม่ได้เพราะถ้าเป็นในตัวเดิมมันถ้าเป็นตัว Z มันเจ็ดเก้าสาม เจ็ดเก้าสามมันเพิ่ม ห้าพัน เพิ่ม ห้าพัน ก็จะเป็นเจ็ดเก้าแปด แต่แปดแสนสองพันอ่ะแปดแสนสองมันน่าจะเป็นออโต้ไหมแต่ลูกค้าอยากได้เป็นเกียร์ธรรมดาที่ถามดูอะ สมาชิก เดี๋ยวรอลูกค้าโทรหาแฟนที่อยู่เมืองนอกก่อน
ที่เราเบิ่งไว้อะไรน่ะ
ฝนตกดีบ่ครับกับบ้าน
โต๊ะเมื่อวานก็โต๊ะ
เนี่ย เข่าสวยบ่กับบ้านนะ
จ้าจ้าเขายังงามเลย ไปนั่งเลยสิปวดขาเอา
ปวดขา
อุ้ยเดินนิดเดียวเอง
ขาพอดีขาพอดี
อ๋อ
ลูกกับใจมาเอาคือกันเนี่ยเนี่ย
เนียน
อ๋อ
ลูกอยู่เกาหลีเป็นสิบปีแล้วนะน่ะนั่นน่ะ
ลูกเจ้าเกาหลีครับ
มาอันนี้มามาสำรวจเส้นทางก่อน
จ้า
มาสำรวจก่อน
ตำรวจติดทางเลย
มามาสำรวจเส้นทางกับอันเซลเหนียวแหละ
ได้ครับได้ได้มามามา
ต้องมาหาเซลเหนียวเลย
ครับได้ได้
แต่ว่ามันจับจองดอกมาชมนะ
จอง ได้ครับได้ก็มีมีอะไรเข้ามาเลยก็มาหาเหมียวนั่นแหละหรือถ้าเหมียวไม่อยู่ก็เดี๋ยวผมดูให้ก็เดี๋ยวจองให้น้องเขานั่นแหละ
จ้า เหนียวน่ะ จ้าคนนั้นเหนียว
ครับ ทีมงานเดียวกันครับผมถ้าเคยดูใครไปหาคนนั้นเลย
จ้า
ครับหรือไม่ถ้าเหมียวไม่อยู่ก็มาหาผมเดี๋ยวผมดูให้
นี่เหนียวไปใส่บุญพันเห็นจำหนาดี
เออ เดี๋ยวมาโยกกับมาหา
เหมียวอยู่ข้างในนั่นแหละ ถ้าจะเข้ามาก็ก็แจ้งได้เลยครับแจ้งได้เลย
จ้ามีมีเบอร์โทรจริงด้วย
ครับ โทรบอกโทรบอกเหมียวน่าจะติดงานอยู่ข้างใน
จ้า
จ้าจ้า
เดี๋ยวรอ
ตอนนี้ว่าจองพร้อมกับรถเสียงดอก
ซุ้มซุ้มเดียวกันแต่บัดเนี้ยอันอาบัดเนี้ย
อันนี้พี่นะอันนี้พี่
จะคือว่า จะคือว่าจองพร้อมกันโลดซะนะ
เนาะมันประทันนี้จับจองนะ
เอ๊ะจองพันเดียวก็ได้
อันนี้อันนี้พี่สาวอันนี้พี่สะใภ้
เป็น อ๋อ
ตรงนี้เป็นพลขับอย่างเดียว
ผมพลขับอย่างเดียว
จ้า
ไม่ไม่ต้องจ่ายตังค์รอขับอย่างเดียว
จ้า
ขาวเนี่ยก็เพิ่นเอิ้นอันขาวเนี่ยขาว แต่แต่ว่าพ่อกับแม่มาเบิ่งอันว่าเบิ่งสีนี่แหละแต่ว่าลูกก็ว่ามาสีขาว
อ๋อคือมาดูไว้มาดูไว้เป็นตัวแคปกับหรือว่าตัวสี่ประตูครับกระเหมียว
อัน แยบเปิดได้นะ
เป็นแคปเปิดได้ตัวสูงแม่นบ่
จ้า ว่า อหย่างไรที่เพิ่นเอิ้นน่ะ
ตัวสูงบ่หรือตัวต่ำ
เออสูงเลยล่ะ
เออตัวสูงก็เอา
อืม
สูงมันก็ขี้ดีตัวเลยตัวเลยต่ำหลายต่ำ
นี่เราแบบ
เอ้ยสงสารคนนั่งรอรุ่นรถเด้อ <laughs> แฟนอยู่ประเทศไหนครับ
เกาหลีหมดเลย
อ๋อ อยู่เกาหลี แต่แถวบ้านใหม่ไปทำงานเกาหลีหลายๆเนาะ
อ๋อหาเยอะ เอารูปที่เราส่งมาให้ตัวเองอ่ะ ก็มันหลายวันแล้วแหละ
ท่านั่งเท่ๆ ระหว่างรอระบุรุ่นรถนะ ทางทีมงานก็จะเดินดูรถรอ อันนี้ก็จะโทรคุยกับลูกที่อยู่เมืองนอกนะ เราจะเอาคันไหนกันดี รุ่นไหนกันดี ต่างคนต่างแยกย้ายเดินไปดูรุ่นรถที่ตัวเองชอบ ส่วนทางฝั่ง FC ของพี่ตายนะ ก็ยืนพิงเสาเพราะว่า เฮ้ย เราหารุ่นไม่เจอสักที อุ้ยน่าสงสารจังเลย ทำไมยืนอย่างนั้น <laughs> เดี๋ยวไปช่วยลูกค้าหารุ่นก่อน <laughs> ระหว่างรอลูกค้าเลือกรุ่นนะทุกคน เราก็มีความรู้สึกว่ามันร้อนมากเลย สดชื่น <laughs> หัวร้านฟิวไว้
เออหาไม่เจออืม
<laughs> หาไม่เจอ
ที่แม่นั่นนั่นละ
สรุปแล้วทางนู้นหาไม่เจอเหมือนกัน
อืม <laughs> สงสัยอันนี้แท้
อืม <coughs> ฉันมันไม่ เที่ยงกันไปแม่รวบล่าสุดนั่นเด้อแม่ มีดมบุรีรัมย์เหรอแม่
อันนี้เจอนี่เจอนี่เจอ
ก็อยู่ตัวอย่างมาล่ะ
แต่ ว่ามีสมุดให้เบิ่งแน่เลย
จะโบชัวก็มี แต่ว่าทีเนี้ยถ้าจะดูรถรุ่นเมื่อกี้จริงๆ ดูเทียบคันนี้ก็ได้
เออใช่ว่าแต่อ๋อที่แปดแปดสองสาม
ตัวตัว
ใช่แปดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันรุ่นที่รุ่นที่ดูรูปเมื่อกี้นะ
เออแปดแสนเจ็ด อ่า
เป็น V-Cross Cab เกรด Z
อ่า อืม
ตามเบิ่งเบิ่งค่ะค่ะมัน
อ๋อ ถ้ารุ่นถ้าเออถ้ารุ่นนี่ที่ที่ที่ว่าแปดแสนสามเลย
ถ้ารูปตามรูปที่ส่งมา แปดแสนจะเป็นตัวนี้ คือมันจะเหมือนกันมันแตกต่างแค่มันเป็นออโต้เป็นธรรมดาแค่นั้นแหละ
เป็นเกียร์แบบนั้นถ้าถ้าเป็นระบบเกียร์เด้
ครับ ถ้าเป็นระบบเกียร์
อืม
หมายถึงเกียร์ธรรมดาแบบนี้
อืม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 
อืม
ตัวนี้ เจ็ดแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท สีเทาแลมโบ ตัว หนึ่งจุดเก้า ขับเคลื่อนสองล้อ เกรด Z มันจะเหมือนอย่างนี้เลยข้างหน้าอะไรเหมือนกันหมดทุกอย่างเลย
อืม มันจะคือตัวนี้แต่ว่ามันเป็นไอ้แคป
แมนแต่ว่ามันเป็นแคปแค่นั้น
อืมอืม
ครับ ก็คือตัวนี้มันจะเป็นสี่ประตูเหมือนกันและอีก
เออเขาต้องเอาเกียร์ธรรมดาแล้วเพราะว่าเขาที่บ้านเขาอยู่แพร่พุ่นนะเขาต้องขึ้นเขามันมาล่ะ
จัด เจ็ดแสนอุ้ย
อืม
ถ้าขึ้นเขาขึ้นอะไร ไม่ใช่เขาอยากได้ขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยตัวที่ส่งมา
<laughs> คือว่าบ้านเขาอยู่พุ่นนะอยู่แพร่
อืม แต่แต่ว่ารุ่นที่เขาส่งมาเมื่อกี้เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะ
อืม
ครับเพื่อนที่รอ
แมนถ้าเราขับเคลื่อนสองล้อก็เจ็ดแสนเก้าหมื่นแปดพัน
อืม อืม
ตัวนั้นก็แปดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาท
อืมอันนี้ก็เกือบแปดแสนด้วยกันค่ะตัวที่เขาเอาอยู่เนี่ยนะ
แมนครับผม
อืม
เอาตัวที่ละวานเมื่อกี้รถแถม
ตัวนั้นก็เพิ่มขึ้นไปอีกแล้วเท่านั้นเท่าใดก็ลืมแล้วว่าว่าเดี๋ยวลืมเลย
แปดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาท
เออเอิ้นว่าแปดแสนเจ็ด
ครับผม
อืม
แต่ถ้าถ้าสนใจเลยเพิ่นสิมีส่วนลดอยู่เท่าใดก็ถามเบิ่ง
ถ้าตัวนี้ก็คือจะดูเป็นเงินสดหรือวางดาวครับ ก็เดี๋ยวถ้าจะบอกบอกว่าสดก็ดาวหรือดาวก็พอส่วนไอ้พวกเราจะดาวเท่าไหร่ก็เดี๋ยวค่อยไปคุย
เออเอาห้าเฮาเบิ่งในราคาเงินสดนะ
อ๋อได้เดี๋ยวเดี๋ยวทำราคาให้
อืม
ก็คือพวกตัวนี้มันจะมีพวกส่วนมันมีพวกอุปกรณ์ตกแต่งให้พวกฟิล์มพวกกระบะพวกกันสาดมีให้มีส่วนลดให้หมื่นหนึ่งอย่างนี้นะครับ
อืม
จ้ะจ้ะ
ก็เดี๋ยวเขียนรายละเอียดให้
อืม อืม
เทียบดูก่อนก็ได้ว่าสองตัวว่าไอ้ตัวหนึ่งจุดเก้า
เออนะ
ที่เราอยากได้เนี่ยกับไอ้ตัว สามพัน ที่แฟนส่งรูปมาเนี่ยราคามันต่างกันเท่าไหร่
เออ แบบไหนเออ
แค่นั้นแหละ แต่ว่าถ้าเป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อแม็กมันจะไม่ใช่แบบนี้เด้อ มันหาดูยากอะ แม็ก
แบบแบบ
ไอตัวขับเคลื่อนสองล้อแม็กมันจะเหมือนคันสีดำที่จอดหน้าโชว์รูมอ่ะ
อันนะเออ
ใช่ ถ้าตัวขับไอถ้าตัวสี่ประตูใช่ไหม มันจะเป็นสิบแปดแต่ว่าถ้าตัวแคปมันจะเป็นสิบเจ็ดขอบสิบเจ็ดเหมือนคันสีดำอ่ะ
เดี๋ยวมึง
นั่นแหละ แต่ถ้าเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อก็จะเหมือนที่แฟนส่งมาเลยก็คือมันจะเป็นแบบนี้เลยแคปก็จะเป็นแบบนี้
อ๋อ
มันจะต่างกัน
อ่า
ยังไงเดี๋ยวไปดูราคาไหม
ไปดูราคาก่อนแล้วก็ต้องตกลง
ต้องต้องถามเขาก่อน
ได้ครับแล้วก็ว่าจะยังไงค่อยว่ากันรถจะดูอีกไหม
คุยกัน
รถมันบ่มีอันนี้
มันไม่มีเออเนาะมันไม่ตรงรุ่น
เพราะว่ามันมีแคบมันมีหนังสือประตูแต่ว่ามันต้องอยู่ในแบบถ้า
ใช่ปะ
เออตัว
เขาว่าเอาน่ะมันน่ะค่อยสิมีมาแม่นบ่
แมนแมนจะต้องสั่ง
เออค่อยสั่งสิ
แมนแมน
จ้า
อันนี้สิเป็นจังซั่น
เข้าใจเฮาเฮากับรถที่ประตูคันนั้นคือกันประมวล
จ้า
อืม
เฮาตั้งแล้วว่าตามสภาพนี้ตัวนี้ออเดอร์ตัว
อืม
อุ้ย
นี้เด้อเพิ่นเอามาให้เลย
ไปแล้ว บ้านอยู่แพร่แล้วทีนี้ก็คือ ไม่แน่ใจว่าแฟนที่อยู่เกาหลีที่เป็นเป็นพี่ผู้ชายเนี่ยอยากได้ตัวขับเคลื่อนสี่ล้อไหมเพราะว่ามันขึ้นเขาขึ้นอะไรอันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องให้คุยกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราทำราคาไปสองตัวแต่ลูกค้าจะจองไม่จองไม่เป็นไรพาลูกค้าดูรถก่อนดูราคาก่อนอ่ามุมไหนสวยถ่ายรูปด้วยกันนะถ่ายรูปด้วยกันนะ
เอาเอามัดย้ายจอจอเขา เขามาจอจอ จอกัน
อืม โอเคครับหนึ่งสองครับหนึ่งสองครับกดไลค์หน่อยครับผม โอเคครับหนึ่งสองครับเรียบร้อยแล้วครับผม
ไว้ ดอกอันเขาว่ามึงได้ว่าบ่ไปดอกสิไปพี่ล้ำไปอันที่ว่าเซลล์ตาย
ถือแล้วครับมา มามองนี่ละถือแล้วครับถึงมองแล้ว
มามา
มามาปุ๊บเสียตังค์เลย
เออมาปุ๊บเสียตังค์เลย
เอา
ไปครับ
เอามาจูไปเอาเลย
เออ
ครับยังไงขับรถดีๆนะครับเอาโบชัวไปด้วยไปด้วยครับ
ไป จะเอาโบชัวมาน้ำก็ได้
เออ
จ้ะ
เออเดี๋ยวไปเยอะ
ครับผมเดี๋ยวต่ายเปิดประตูให้
จ้า
โทรเขาโทรเขาเบอร์นั่นน่ะเด้อ
ครับผม อันเบอร์โทรต่ายต่ายปั้มไม่หนาซองเด้อ
ได้จ้ะ
เบอร์โทรน่ะปั้มไม่หนาซองใบจองน่ะ
อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะ
ครับ จะเข้าห้องน้ำของท่าก่อนก็ได้ครับขอบคุณนะครับ
จ้า
ว่าแม่นที่ใบจองหายด้วยนะ ครับผมตรงนั้นแหละ